สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแม่หมอแพรวบารมีองค์ปู่ศรีสุทโธวันนี้เราจะมาจับนะคะสิบใบด้วยกัน เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันเลย ขออาราธนาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณพ่อปู่ศรีสุทโธนาคราชนะคะ แม่ย่าศรีประทุมมา แม่อุรัสวดีนะคะ แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของลูกดวงที่เห็นคลิปนี้ค่ะ เปิดใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันค่ะ ใบที่สี่ ใบที่ห้า ว้าว แสงสว่างนะคะ ใบที่หก ใบที่เจ็ด ใบที่แปด ใบที่เก้า และใบสุดท้ายค่ะ ใบที่สิบโอเค เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ หากใครกำลังจะเรียนหนังสือเรียนต่อนะคะ หรือทำงานแล้วหาประสบการณ์นะคะ ขอให้คุณลงมือทำอย่างแน่วแน่ และมีสติมีสมาธิในการทำอะไรก็ตามนะคะ อ่ะ พยายามอยู่กับ สติอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน การงานที่คุณทำอยู่จะ เป็นการต่อยอดให้คุณ มีเงินนะคะ อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากใช้อะไรก็ได้ใช้นะคะ อยู่ในร้านหรูหราเห็นไหมคะ นั่นหมายความว่าสิ่งต่างๆจะได้รับการคลี่คลายแล้ว การเงินการงานคุณจะสำเร็จมั่นคงและมั่งคั่งเกิดจากตัวของคุณเองนะคะ ต่อมานะคะ จะได้รับ ชัยชนะนะคะ หรือมีโอกาสจะได้เดินทางนะคะ ได้รับ อิสรภาพบางอย่างนะคะ แล้วก็เท่าที่ดูจะได้รับความสำเร็จนะคะ ในตัวเนื้องานหรือการเงินสิ่งที่ตั้งใจจะสำเร็จค่ะ แต่ท่านบอกว่าให้ระวังนิดนึงนะคะ ในระวังในเรื่องของความเหลิงในตัวเองนะคะ หรืออาจจะคิดว่าเราเก่งเราแน่อะไรแบบเนี้ย ท่านบอกว่าอย่าชะล่าใจนะคะ ทุกๆอย่างดูแล้วไพ่มันดูดีมากๆเลย แต่คุณอย่าชะล่าใจ อย่าอย่าทะนงตัวเกินไปนะคะ อาจจะ มีเรื่องที่บางอย่างดีบางอย่างไม่ดีก็ได้ แต่ท่านบอกว่าแสงสว่างเปิดนำทางให้คุณแล้วเห็นไหมแสงสว่างนะคะ เปิดม่านมาเห็นแสงสว่างนั่นหมายถึงว่าชีวิตคุณจะได้รับการเติมเต็มจากสิ่งรอบตัวรอบข้าง หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านเปิดทางแสงสว่างให้คุณเดินทางได้อย่างถูกต้องค่ะ หนทางอะค่ะ มันอาจจะดูเหมือนกับเจอสายฝนเนาะนั่นหมายถึงอาจจะเป็นเรื่องการติดขัดมาก แต่เท่าที่ดูคุณบากบั่นมานะมากนะคะทำให้สิ่งที่คุณไปเจออะไรก็ตาม คุณจะได้ความประสบผลสำเร็จกลับมาอย่างแน่นอนนะคะ ความมุทะลุของคุณนะคะ อ่ะต่อมาค่ะนะคะอ๋อขอโทษขอโทษใบนี้ค่ะ ขอโทษนะคะ ใบนี้นะคะไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พระนะคะ องค์พระองค์เทพท่านเมตตาท่านมาประทานพรแต่ก็อย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเก็บเงินไว้ด้วยนะคะ ยามมีเงินก็ให้คุณเก็บเงินไว้ด้วย ต่อมาค่ะ ท่านปรารถนาให้คุณมีครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ตัวคุณจะมีอยู่มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ และครอบครัวคุณก็จะสุขสบายตามไปด้วย หนทางการเดินทางอาจมีความยากลำบากบ้างนะคะ ตัวคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งสิทธิ์ท่านมองเห็นและรับรู้ค่ะ คนรอบตัวหรือคนรักของคุณนะคะ ใครก็ตามที่ความรักหมดไฟนะคะ หรืออาจจะ ทะเลาะกันขัดแย้งกันมีโอกาสกลับมา เป็นความรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ท่านกำลังจะบอกว่าขอให้คุณอะ ลงมือทำนะคะ ตั้งใจนะคะ ทุกอย่างสำเร็จแน่นอนนะคะ เพียงอย่า ทิ้งคน ใกล้ตัวในยามสำเร็จนะคะ พยายามอย่าละเลยคนใกล้ตัวหรือคนที่เขาอยู่เคียงข้างคุณนะ อย่าละเลยนะคะ เพราะท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามความรักความอุดมสมบูรณ์ความเป็นครอบครัวนะ ความเป็นครอบครัวคุณจะ เขาเรียกว่ามีความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ แล้วก็อุดมสมบูรณ์ อาหารการกินหรือว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องทองคุณจะประสบผลสำเร็จค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีโปรหนึ่งใบแดงหนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้าขอโทษค่ะโปรหนึ่งห้าเก้าครึ่งชั่วโมงใครเห็นคลิปนี้ แคปมาได้แล้วก็โปรหนึ่งห้าเก้านี้นะคะจะใช้ต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งท่านเท่านั้นนะคะรบกวนแคปนะคะแล้วฝากแชร์ออกนะคะแล้วก็หลังจากดูดวงเสร็จนะคะใครมีรีวิวให้โปรนี้มีต่อให้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะอย่าลืมโปรนี้นะคะหนึ่งห้าเก้าค่ะ